หอดคืนนี้นะหอดปักซองหอดหอดน้องกินขาวหอดเทื่อนลุงเพื่อนเด็กๆเพื่อนพี่ตอนนสเกีนเดินทางมาปักเซเลยเด็กสดีนะสัดีอ่สดีกนะานนี้สกนเดินทางนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาปกเซพาลุงเพื่องเสียง เ้ม<อ>่น <osc> ่ใ้น้้น,น้นกคงจมาอยเขียนทางรถทังนี่แหละอะตดีหอาวเฮืองเลยนี่ทำเมื่อไทร่คือเมื่ว่เราก็่ได้ขับเพราว่าเมื่อไหร่พอละหายกรได้ขับควงแล้วอะ ฝลาคือเซราอยู่ทางหนือย่าีไป่ยกใสเกบาทบนจอดรถก่อนตอนนี้ลงพรหากิ้เขาขนเขาข,ขาึ้นนะ oh <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để con. bỏ lỡ những cái hấp hết chia,

น้องใหม่ข fiz oh. <that> ึ้นชงปุชวงืุนโอ้สิบวิภพาพี่น้องขึ้นทึงเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาได้ขึ้นทึงปุอาสวงเพราะว่ามีเวียกไปต่อสิเขาไปบึงคืน ลงไปกินเขากันบนี้จะได้ไหมเนี่ยเขินเออไมมเนี่ยเขากล่องเคินบ่ออ่าตอนนี้สกีมกันได้ก็คืนนะนั่งกินเขาเนาอลูกกันสกีมไปลองเพลงนะครัโอเคลองเครื่องใหม่ สี่เลียล่ย,ยอขอบใจเด้อ,อ ไปกันต่อวันนี้พอกันทีตอนนี้เอาเอาตั้งเจริญแล้ว่สปาไปลองเขาไปเบิง้ง บายดีอาว่าอ่าสี่คูณสี่ตัวนี้สุดสุดสุดตัวนี้ะตัวนี้โดยมันจะใเอโอแต่ว่าใรเป็น power mixer Ừ. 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 Tony chắc mắt mình bỏ quá tuyệt vọng yêu anh em yêu anh em em ดีวสิบสิบปากเพชรลุนนีเท่าไหร่อนโอต้นนี้เท่าไร่นะก้อนก้อน้าสามพันหก

ฮัลโหลบอสบอสมาขั้นหาเหรอ 咱们放心干了